ไปดูเรื่องของเพจ BLACKPINK Thailand หน่อยท่านผู้ชมฮะที่มีประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ณขณะนี้นะครับเนื่องจากว่าแฟนเพจ BLACKPINK Thailand เนี่ยได้โพสต์ภาพของลิซ่า BLACKPINK เนี่ยที่ถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วิสกี้ยี่ห้อหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยนะฮะทำหน้าที่เป็น brand ambassador ซึ่งปรากฏว่าต่อมาเนี่ยรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยได้มอบหมายให้กับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรียกง่ายๆว่าสคอเนี่ยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยชี้แจงกรณีเรื่องร้องเรียนการแชร์ข้อมูลของเพจ Facebook BLACKPINK Thailand ที่ได้โพสต์ภาพของลิซ่า BLACKPINK เนี่ยถ่ายรูปคู่กับแอลกอฮอล์ยี่ห้อดังโดยสำนักงานเนี่ยได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีมาตรการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตราที่ 32 แห่งพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 ซึ่งในบางประเทศเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายห้ามเรื่องดังกล่าวจึงไม่ได้เป็นความผิดในประเทศนั้นๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสคอเนี่ยจะดำเนินการออกหนังสือเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริงตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปซึ่งต่อมาเนี่ยท่านผู้ชมนะภาพดังกล่าวเนี่ยก็หายไปจากหน้า Facebook BLACKPINK Thailand ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเป็นกฎหมายท่านผู้ชมนะฮะเรื่องของการที่จะไปถ่ายรูปกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอาจริงๆนะคือก่อนหน้านี้เราก็เห็นหลายคนนะโพสต์นะไฮโซก็โพสต์นะแต่ทำไมเขาไม่โดนวะเราก็งงแล้วทำไมมันจะต้องเป็นเรื่องที่แบบเนี้ยจริงๆผมมองว่าอย่าอ่อนไหวเลยฮะกับเรื่องแค่โชว์ภาพขวดสุราเนี่ยนี่จะมีมาตรการใหม่ปรับเนี่ยนะจะงดแบบที่เขาขายเหล้าเนี่ยบ่าย 2 ถึง 5 โมงเนี่ยจะยกเลิกออกไปก็คือขายได้ทั้งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่จะมาสนใจกับเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันประเด็นจิ๋วๆอ่ะมันมีเรื่องอะไรที่น่าทำกว่านี้อีกเยอะแยะไปหมดเรื่องของรูปภาพที่มันแบบมันไม่น่าจะให้ออกมาบน Facebook หรือมันไม่น่าโพสต์หรือมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เด็กเลียนแบบแกก็แค่ขวดเหล้าเนี่ยผมมองว่ามันไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าจะต้องเป็นการปลูกฝังเป็นการสร้างค่านิยมที่มันใหม่ไหมให้การเรียนรู้มากกว่าการห้ามมันน่าจะดีกว่าให้ข้อควรระวังมากกว่าการห้ามอะไรก็ห้ามไอ้นู่นก็ห้ามไอ้นี่ก็ห้ามแต่สุดท้ายเนี่ยมันห้ามเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไอ้เรื่องที่ควรจะห้ามที่ควรจะทำไม่ทำผมมองอย่างมุมนี้นะแต่ถ้ามองเห็นแย้งกับใครก็ต้องขอประทานโทษด้วยแต่ผมมองแค่เรื่องของแค่การโฆษณาขวดวิสกี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่กระดกดื่มให้เห็นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องแค่จิ๊บจอยไม่เห็นต้องอ่อนไหวกับขวดวิสกี้เลยจริงๆไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันควรจะอ่อนไหวมีเยอะแยะไปหมดไอ้ที่เมาแล้วไปตีกันอย่างเงี้ยเนี่ยเมาแล้วไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยทำไมไม่รณรงค์ทำไมไม่สร้างสรรค์ให้มันดีกว่านี้กฎหมายเอาให้มันหนักกว่านี้ไอ้สำหรับคนที่ดื่มแล้วมันไม่ได้สติแล้วมันไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยอย่างนี้มันจะดีกว่าไหม กับแค่ผู้หญิงคนหนึ่งถือขวดวิสกี้ อ่อนไหวจังเลยพ่อคุณไปแล้วฮะขอบคุณครับ